สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมงสำนักข่าวไทย ผู้ว่าจังหวัดตรังสั่งเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตามจุดคัดกรองคนกลับมาจากภูเก็ตค่ะ บริเวณด่านควนกุนอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดตรังกระบี่ ในวันนี้หนาแน่นไปด้วยประชาชนต่างถิ่น ที่เดินทางออกจากจังหวัดภูเก็ต เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา ซึ่งการคัดกรองค่อนข้างใช้เวลานานค่ะ ตั้งแต่วัดไข้ตรวจสอบเอกสารเนื่องจากเจ้าหน้าที่มีน้อยทำให้ประชาชนที่มารอคิวเพื่อคัดกรองเพราะต้องเดินทางต่อไปในจังหวัดภาคใต้ตอนล่างอีกนั้น เกิดความหงุดหงิดโดยการเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าออกจากจังหวัดภูเก็ตกับภูมิลำเนา มีชาวจังหวัดตรังลงทะเบียนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม คน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เดินทางกลับมาแล้ว สองร้อย คน ส่วนที่เหลือคาดว่าทยอยเดินทางในวันนี้อีก ห้าร้อยหกสิบเก้า คน ทั้งนี้พบคนมีไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดสาม องศา และมีประวัติเข้าข่ายเฝ้าระวัง รวม เจ็ด คน จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวภายหลังหารือร่วมกับปลัดจังหวัดตรังและนายอำเภอทั้ง สิบ อำเภอ ถึงการรองรับประชาชนที่ลงทะเบียนเดินทางกลับมาจากภูเก็ต โดยเตรียมเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ด่านควนกุนอำเภอสิเกา พร้อมให้แต่ละอำเภอส่งเจ้าหน้าที่มารับตัวคนในอำเภอของตนเอง เพื่อส่งไปยังสถานที่กักตัวส่วนกลาง หรือบ้านพักอาศัยเป็นเวลา สิบสี่ วัน พร้อมประสานอสม.ติดตามค่ะ